สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไพ่นาคราชพยากรณ์สำหรับวันนี้ พบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์คำทำนายระหว่างวันที่ 1-15 มกราคม 2565 โดยทำการเสี่ยงทายหยิบไพ่นาคราชด้วยกันทั้งหมดจำนวน 4 ใบ เพื่อพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ ซึ่งคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ไพ่ใบที่ 1 ก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานนั้น ได้ไพ่นาคกวนเกษียณสมุทรไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาก็บ่งบอกไว้ว่าท่านที่เกิดในวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจ หรือจะมีงานใหญ่เข้ามา ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่กว่าที่เคยทำอยู่ การลงทุนทำธุรกิจต่างๆ จะต้องเป็นลงทุนใหญ่หรือว่าลงทุนมากๆจึงจะได้รับผลกำไรตอบแทนที่คุ้มค่า แต่จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรถึงจะได้ การงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมสูงกว่าเดิม งานที่ได้รับมอบหมายจะค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็จะเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีชื่อเสียงผลตอบแทนดี ด้านการเงินนั้นได้ไพ่นาคพิภพ เมื่อไพ่นาคพิภพปรากฏขึ้นมาท่านที่เกิดวันเสาร์สภาพการเงินก็ค่อนข้างที่จะคล่องมือ จะได้รับคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในช่วงเวลานี้ มีเกณฑ์การเดินทางทั้งภายในและต่างประเทศ รายได้เข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็มีมากมายหลายทางเช่นกัน มีเกณฑ์ได้รับมรดกแก้วแหวนเงินทองที่บรรพบุรุษเก็บไว้ ในส่วนของความรักได้ไพ่นาคปราบพยศ จะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนรัก มีเรื่องไม่สบายใจเข้ามาเสมอเกี่ยวกับความรัก ท่านที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นเลิกลากันไปในที่สุด และจะต้องระมัดระวังความรักที่ปกปิดซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผยออกมาด้วย คนที่ยังโสดอยู่ยังไม่เจอคนถูกใจยังไม่ใช่ในตอนนี้นะครับ ด้านสุขภาพนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่นาคเทวี บ่งบอกไว้ว่าช่วงนี้สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ต่างๆ บางครั้งอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมวิงเวียนศีรษะอีกด้วย การเดินทางต่างๆมีความปลอดภัยเทวดาคุ้มครอง ครับนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ระหว่างวันที่ 1-15 มกราคม 2565 ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีรับปีใหม่ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ